เราให้อภัยเขาไม่ใช่เพื่อให้เขาหลุดพ้นจากกรรม แต่เพื่อให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ในใจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ใครทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น ไม่ช้าก็เร็ว ไม่ในชาตินี้ก็ในชาติหน้า แม้เราจะอโหสิ ปล่อยวาง ไม่ถือโทษ แต่กฎแห่งกรรมจะยังคงทำหน้าที่ของมัน เพราะกรรมไม่ใช่เรื่องของการล้างแค้น ไม่ใช่ความโกรธของเรา แต่คือกฎธรรมชาติที่ยุติธรรมกว่าใครทั้งโลก เมื่อเราให้อภัยใจเราจะเป็นอิสระ ไม่ต้องจมอยู่กับอดีต ไม่ต้องรอวันที่เขาจะได้รับผล แต่เขาจะยังต้องเดินทางกับกรรมของตัวเอง ไม่ใช่เพราะเราแช่ง แต่เพราะเขาเคยทำ กรรมไม่เคยลืมใคร แต่เมื่อเราปล่อยวางเราจะไม่ทุกข์ไปกับกรรมของใครอีกต่อไป